สวัสดีค่ะทุกๆคนสวัสดียามค่ำคืนนะคะ วันนี้นะคะยุ้ยนำ Next Gen Ranger ค่ะมาใหม่ล่าสุดเลยค่ะ รุ่น XLT ของเรานั่นเองนะคะมาทุมาให้ทุกคนได้ชมก่อนนอนนะคะว่าคันนี้ยุ้ยตกแต่งนะคะ พร้อมนะคะ ยกสูงนะคะหล่อขนาดไหน เดี๋ยวมาดูรอบคันกันก่อนเลยค่ะไปเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเขาบอกว่าแบบหล่อสุดๆไปเลยค่ะ พอมาถึงโชว์รูมปุ๊บนะคะ เราก็ ทำการตกแต่งจัดทรงนะคะ ให้ดูแบบหล่อดุดันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ รุ่น XLT สี่ ประตูของเรานั่นเองนะคะ เป็น Next Gen Ranger ค่ะ เป็นกระบะสายพันธุ์ใหม่ของเรานะคะหล่อมากๆเลยค่ะ ช่วงล่างนะคะก็ นิ่มขึ้นนะคะจากตัว Ranger นะคะจากตัวโฉมที่แล้วนะคะ เขาบอกว่าช่วงถ้าเกิด ใครได้แบบ ลองเทสนะคะ ตัว Next Gen นะคะจะติดใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้ Next Gen Ranger รุ่น XLT ของเรานะคะ เขามีข้อดีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อ่าด้านหน้าเลยนะคะยุ้ยใส่กระจังหน้ามาให้แล้วนะ จากเดิมค่ะเป็นกระจังหน้าโลโก้นะคะโลโก้ฟอร์ดนะอ่าเป็นโครเมียมนะคะ เราก็ใส่กระจังหน้านะคะสีดำค่ะตัวอักษรฟอร์ดสีดำด้านดูดูเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ค่ะสามจุดค่ะแสงสีส้มค่ะ ด้านกระจังหน้านะคะด้านหน้าเลยนะคะจะเป็นกระจังหน้าทรงรังผึ้งแบบนี้นะคะซึ่ง ค่อนข้างที่จะเป็นช่องช่องใหญ่เหมือนกันเนาะช่วยในการระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะคะ อ่าด้านล่างค่ะชุดกันชนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะสำหรับรุ่น XLT รุ่นนี้นะคะสีน้ำเงินนะคะ อ่ะยังไม่ได้บอกราคาเลยนะคะสำหรับ Next Gen นะคะ Next Gen Ranger รุ่น XLT ของเรานะคะ รุ่นนี้นะคะเครื่องยนต์อยู่ที่ สองพัน ซีซีค่ะให้แรงม้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะคะแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ออโต้ค่ะเป็นระบบเกียร์หกสปีดทั้งคู่นะคะเกียร์ธรรมดานะคะราคาของเขานะคะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะและเกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทค่ะอ่าเดี๋ยวมาดูกันต่อในเรื่องของตัวรถกันบ้างนะคะ ด้านล่างนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ซึ่งเป็นชุดกระอ่าไม่ใช่กระจังหน้ากันชนหน้าค่ะอ่าเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ซึ่งอนาคตอีกหน่อยอยู่คาดว่าน่าจะมีการ ทำสีเนาะทำให้หน้ารถดูมิตินะคะ อนาคตนะคะ อ่าส่วนไฟค่ะ โดดเด่นมากๆเลยค่ะ ไฟ แอล อี ดี นะคะ รูปตัว C แบบนี้เลยนะคะ เป็น เขาเรียกว่าเป็นหน้าใหม่ของเขาเลยนะคะสำหรับตัว Next Gen นะคะ อ่ายุเสริมในเรื่องของตัวครอบไฟหน้าให้นะคะ ดู ตัดกับตัวไฟหน้าเลยนะคะ หล่อมากๆเลยค่ะอ่าด้านล่างค่ะ ชุดไฟตัดหมอกค่ะสำหรับ รุ่น XLT นะคะ มาดูที่ฝากระโปรงรถค่ะสำหรับฝากระโปรงรถอของตัว Next Gen นะคะ เขาจะดีไซน์มาให้เป็นทรงทรงเหลี่ยมๆหน่อยนะคะ เหลี่ยมมากขึ้นจากตัวโฉมตัวที่แล้วนะคะ แล้วก็ความเหลี่ยมความสันเนี่ยมันจะดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะทำให้ รถเนี่ยดูเป็นอเมริกันสไตล์นะคะ แล้วก็ดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของตัว body นะคะอ่า Next Gen นะคะ ตัว Next Gen เนี่ยเขาจะ body ของเขาจะกว้างกว่าตัวเก่านิดนึงนะคะ แล้วก็ ทรงนะคะ ทรงก็จะ เหลี่ยมมากขึ้นนะคะ อเมริกันสไตล์เต็มตัวเลยค่ะสำหรับ Next Gen ของเรานะคะ มาดูด้านข้างกันบ้างค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อค่ะ อันนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ รุ่น XLT จะมีซุ้มล้อขนาด สาม นิ้วค่ะ สีดำด้านค่ะ มาจากโรงงานแบบนี้นะคะ ส่วนแม็กยางนะคะ อันนี้เรา เปลี่ยนใหม่นะคะ ยกชุดเลยนะคะ แม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ พร้อมด้วยออฟเซ็ตของเขาอยู่ที่ลบสิบแปดค่ะ และก็ยางออฟโรดนะคะ เป็นยาง เอ็ม ที ค่ะ ขนาดของเขาอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ยก สอง นิ้วให้ด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวจะมีคันที่ไม่ยกนะคะ ความสูงเขาจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ พอเรายก สอง นิ้วปุ๊บเนี่ย ความใหญ่ของ รถก็จะใหญ่ยิ่งขึ้นเลยนะคะ ดุดันมากๆค่ะอ่าด้านข้างนะคะ ด้านแก้มข้างนะคะอาจจะพิมพ์ว่าระบุว่าเป็นเทอร์โบหมายความว่าสำหรับรถคันนี้ของเราเป็นเครื่องยนต์ซิงเกิลเทอร์โบนั่นเองเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะคะยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของตัว XLT ค่ะความเป็นโครเมียมนะคะ สำหรับกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ซึ่งมีไฟเลี้ยวตรงกระจกด้วยนะคะ แล้วก็กระจกก็จะมีความเป็นเหลี่ยมเป็นสันมาก ขึ้นนะคะ ประตูนะคะสำหรับเบ้าไม่ใช่เบ้ากันรอยเขาเรียกว่ามือเปิดนะคะ มือเปิดก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ บันไดข้างค่ะ บันไดข้างด้านล่างนะคะ เป็นการดีไซน์แบบใหม่ค่ะ อ่า ก็ยังจะต้องมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะสำหรับ Next Gen ของเราแต่ก็เดี๋ยวต้องรออีกหน่อยนึงนะคะสำหรับชุดแต่งที่จะมาแบบ full full เลยนะคะ ด้านท้ายค่ะ Next Gen นะคะ พอเรามองจากตรงนี้นะคะ มันจะเหมือนแบบว่ามี โป่งขึ้นมานิดนึงนะคะ มันจะคล้ายๆแบบมี wide body มีความ wide body ขึ้นมานิดนึงนะคะ ลองดูนะคะ คือโฉมเนี้ยเขาบอกว่า หล่อเลิศมากอะค่ะ ถ้าแต่งแบบ ก็จะแบบดุดันอเมริกันสไตล์เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายยังคงเป็น อ่า ไฟท้ายเขาเรียกว่าอะไร เป็น หลอดไส้อยู่ ยังไม่ใช่ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะสำหรับรุ่น XLT นะคะ แต่เป็นการดีไซน์แบบใหม่นะคะ เขาบอกว่าร้าน ร้าน ร้านไฟยังขายได้อยู่นะ เออ เราก็ยังขายไฟท้ายกันได้อยู่นะ เฮ้ยลืม ลืม ลืมเลย ด้านข้างค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ทุกรุ่นค่ะ Next Gen ค่ะ จะมี ที่อ่าสำหรับ เหยียบนะคะ ขึ้นกระบะนะคะ ขึ้นกระบะท้ายของเรานะคะ ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ ด้านฝาท้ายนะคะ ตัว Next Gen ของเราค่ะ ฝาท้ายก็จะเป็นการดีไซน์แบบใหม่เลยนะคะ ด้านบนค่ะ จะเป็นลักษณะคล้ายๆเขา จะเรียกว่าอะไรตูดเป็ดเนาะขึ้นมานิดนึงเนาะอ่า แล้วก็ ด้านบนนะคะจะเป็นตัวครอบ นะคะ ตัวครอบ ทั้งหมดเลยนะคะ ป้องกันการเกิด รอยนะคะ รอยกระแทกที่ตัวรถนะคะ เราก็จะมีตัวครอบขึ้นมาให้เลยนะคะ อันนี้เป็นล้อเดิมนะคะ ล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ ส่วน รุ่น XLT ของเรานะคะ ตัวใหม่นะคะ Next Gen เรามีกล้องถอยมาแล้วค่ะ กล้องถอยฝังอยู่ในโลโก้นะคะ เวลาแสดงหน้าจอก็จะแสดงอยู่ที่หน้าจอขนาด สิบ นิ้วค่ะ และตัวคำว่า Ranger นะคะ จะเป็นตัวปั๊มลงไปนะคะ สัญลักษณ์ XLT ยังมีค่ะ อยู่ที่เดิมเลย กันชนท้ายค่ะ กันชนท้ายยังเป็นลักษณะ อ่า ยังเป็นลักษณะเดิมเรียกว่ากันชนห้างเนาะ อ่า แต่ว่า ตรงนี้นะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีรถสีไหนตรงนี้ก็จะเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะคะ อ่า ภายในบ้าง สำหรับ รุ่น XLT นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะว่า ภายในเป็นยังไงนะคะ น่าใช้ขนาดไหนนะคะ สำหรับเบาะนะคะ มาดูที่เบาะกันก่อน เป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าชนิดพิเศษเลยนะคะ ไม่อมฝุ่นนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ หน้าจออย่างที่บอกคือน่าใช้มากๆเลยค่ะ หน้าจออ่าตรงฝั่งคนขับนะคะ เป็นหน้าจอดิจิตอลค่ะ และ อ่าด้านนี้นะคะ เป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ค่ะ ขนาด สิบ นิ้ว อ่าแล้วก็ตัวนี้เป็น push start เนาะใช้คู่กับ Smart Keyless เนาะ ลองดูเนาะเดี๋ยวลองเปิดดูนิดนึง อ่าดูความ ดูความน่าใช้ของจอค่ะสำหรับ XLT นะคะ แยกอ่า แอร์นะคะ แยกอิสระซ้ายขวานะคะ แล้วก็มี Wireless Charger ด้วยนะคะ โหมดการขับขี่สามารถปรับทั้งหมดนะคะ ได้ทั้งหมด สี่ โหมดค่ะ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ จากที่ได้พูดคุยกับพี่ที่เขาขับ รถกันหลายๆคนเนาะที่ได้ทดลองขับคันนี้นะคะ เขาบอกว่า นิ่มขึ้น การใส่เกียร์ใส่ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็คือแบบ ช่วงล่างอะ นิ่มมากนะคะ มาดูที่ประตูประตูมือเปิดประตูค่ะ ดูฝั่งนู้นก็ได้ค่ะ มือเปิดประตูนะคะ คือเป็นการดีไซน์ใหม่เลยนะคะ สะดวกสบายมากๆค่ะ จะอยู่ตรง ตรงเขาเรียกว่าอะไร มือเปิดเลยนะคะ คือแบบ พอไปที่ด้ามจับปุ๊บ สามารถเปิดได้ปั๊บเลยนะคะ คือดูแบบ ดูดีมากๆเลยค่ะสำหรับ รุ่น XLT นะคะ น่าใช้อ่ะ น่าใช้มากๆ ส่วนหน้าจอเดี๋ยว ถ้าอยู่ว่างๆจะลองมาเล่นดูนะคะ ว่าหน้าจอทำอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็อ่าลืมบอกไปว่าสามารถใส่ Ford Pass เนาะเป็นโปรแกรมนะคะ โปรแกรมของ Ford นะคะ เราสามารถสตาร์ทรถจากเครื่องโทรศัพท์มือถือได้เลยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ ถ้าว่างๆเดี๋ยวยุ้ยจะลองติดตั้ง Ford Pass ที่โทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาลองทดลองใช้ดูว่ามันใช้ได้แล้วมันเป็นแบบไหนเนาะเราอยู่ที่ไหนเราอยู่ไกลนะคะ ก็สามารถที่จะสตาร์ทรถได้นะคะอ่า ไฮเทคโนโลยีมากๆเลยสำหรับ Ford Ranger เอาไม่ใช่ Ford Ranger แล้วเขาเรียกว่า Next Gen Ranger ของเรานะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูอีกคันหนึ่งกันบ้างนะคะ เป็นสีขาวนะคะ ด้านหน้าเลยค่ะ สำหรับคันด้านหน้านะคะเป็น Ford Ranger จะติดปากเลยเลย เป็น Next Gen Ranger นะคะ รุ่น XLT เหมือนกันค่ะ แต่คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ